ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Newii kalaya นะคะ เนื่องจากเราได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของร้านทองสมิทธ์มานานแล้ว วันนี้ก็เลยมาลองชิมกันหน่อย มากินที่สาขาเปิดใหม่ที่เดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์ พอมาถึงต่อคิวประมาณ สามสี่ คิวก็ได้เข้าร้านแล้ว วันนี้เรามาช่วงประมาณเที่ยงๆ คนก็เลยเยอะหน่อยนะคะ แขกรับเชิญคือเพื่อนสาวของเรานี่เอง เมนูหลักของที่ร้านจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ วันนี้เราจะสั่งเป็น น้ำตกวากิวทองสมิทธ์นะคะ เป็นวากิวออสเตรเลียมีลูกชิ้นเนื้อ เนื้อตุ๋น เอ็นตุ๋น ขนมหวานมีกล้วยทอดด้วยค่ะ ดูราคาแล้ว อื้อหือ แต่ก็สั่ง
ลูกค้าสั่งเป็นเคสสุดท้ายครับแก้วหนึ่งที่ครับเครื่องดื่มเป็นน้ำเปล่า
แล้วก็มาแอบดูวิธีการทำนิดนึงตรงนี้นะคะ มันจะเป็นกระจกใสที่สามารถมองเข้าไปได้ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวมาเสิร์ฟแล้วจ้า จะมีความเนื้อสดๆแดงๆนิดๆ ส่วนชามนี้เป็นของเราเอง มีลูกชิ้นเนื้อด้วย ปริมาณก็ให้เยอะอยู่นะคะ แล้วน้ำซุปนี่คือดูเจ้มจนเลยแหละ กินก๋วยเตี๋ยวเรือขาดไม่ได้เลยคือกากหมูนี่เองค่ะ ตัวเด็ด แล้วเราก็ต้องเริ่มทำการคลุกๆๆเลยค่ะ วันนี้สั่งเป็นเส้นหมี่ขาวนะ แล้วก็ใส่กระเทียมเข้าไป เนื้อวัววากิวนะคะ นุ่มไม่แข็งเลย ลูกชิ้นกับเอ็นตุ๋นก็อร่อยค่ะ ส่วนน้ำซุปนี่คือเข้มข้นมากๆ ค่าเสียหายสำหรับอาหารมื้อนี้คือ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ใครชอบคลิปนี้กด Subscribe กับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ